จากเดิมรัสเซียยูเครนตอนนี้เป็นรัสเซียและชาติเนโตยุโรป
สมัย10กว่าปีก่อนที่มีสงครามซีเรียเนี่ยตุรกีก็สอยเครื่องบินรัสเซียตกภายใน17วินาทีตอนนี้ทางเอสโตเนียแล้วก็ทางนาโต้นี่ก็มาตกลงว่าเราจะสอยให้ได้ภายใน17วินาทีแล้วเอาตัวเลขนี้มาใช้ อย่างที่คุณกีตาร์เล่าก็มีการส่งโดรนไปที่โปแลนด์แล้วนะครับ19ลำลงไปทดสอบดูว่าโปแลนด์จะมีปฏิกิริยาอย่างไรแล้วก็ส่งไปที่โรมาเนียโรมาเนียก็เอาเครื่องบินขึ้นสกัดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ไปมีโดรนบินที่นอร์เวย์กับที่เดนมาร์กมันก็เป็นการแจ้งเตือนกับประเทศฝ่ายเนโต้ว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วล่ะ แนวทางก็คือจะส่งทั้งโดรนทั้งเครื่องบินขึ้นไปเนี่ยเป็นระยะหนึ่งจนกว่านาโต้จะยิง ยิงแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลตามมาโดยทางรัสเซียก็จะบอกว่าทางนาโต้เนี่ยยิงเครื่องบินรัสเซียใน